มองว่ามันเป็นเครื่องมือที่มาช่วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราดูแต่ ตัวของเทคนิคอย่างเดียวครับเวลาเราดูแท่งเทียนเนี่ยความมั่นใจเราก็ไม่เกิดว่าสรุปแล้วเนี่ยแท่งเทียนกลับตัวเนี้ยมันมันกลับจริงไหมบางทีเราเจอแท่งเขียวๆอย่างเงี้ยเราคิดว่ากลับตัวแล้วแต่สุดท้ายมันทิ้งต่อครับผมแต่พอเราใช้ เอ็ม ที ไฟว์ ปุ๊บเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราสามารถตรวจเช็คนับ volume ได้เลยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเจาะถึง
อืม
volume รายตัวได้เลยนับว่าซื้อกับตรงเนี้ยซื้อที่ตัวไหน อ่าซื้อซื้อตัวไหนครับเราสามารถที่จะหาได้เลยครับผมอันนี้เป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ
อืม
เอ็ม ที ไฟว์ เพิ่งมีใช้กัน ปีนี้นะปีนี้เป็นปีแรกเลยครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ครับปีนี้ครับอ่าเป็นปีแรกครับที่จะใช้งานอ่าตัวนี้ก็ครับเป็นโปรแกรมที่รวบรวมนะครับมีทั้งเอ่อ indicator ต่างๆครับอ่าที่ทุกคนใช้เลยนะครับ
อืม
Auto Wave ก็มีครับผม Auto Wave นี่เป็นอิงจากที่ดี Elliott Wave โดยตรงนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าใครนับ wave ด้วยมือตอนนี้เรามีเทคโนโลยีเราก้าวมาทันแล้วครับผมเราสามารถใช้เทคโนโลยีได้เลยครับ
อืม
Auto Wave Elliott Wave หรือใครเป็นสายเอ่อ ที ดี ครับผมที่นับเก้านับสิบสามก็มีครับหรือว่าเป็นสาย Volume วี เอ ครับก็มีครับผมตอนนี้ เอ็มที
อืม
ไฟว์ เนี่ยบรรจุ Indicator นะครับตัวดังๆครับที่ทุกคนใช้เนี่ยมาให้ครบเลยรวมถึงข้อมูลสำคัญครับก็บอกว่าข้อมูลตัวเลขเหล่านี้เมื่อก่อนนะครับรายย่อยของเราเนี่ยจะต้องไปไปคอยเสียเงินแล้วก็ไปคอยหาว่าเอ๊ะข้อมูลนี้เราจะได้แบบไหนครับแล้วที่เราได้มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูล
อ๋อ
เมื่อสิ้นวันแล้วครับผมแล้วก็ไปวางแผนวันพรุ่งนี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้แบบเรียลไทม์นะครับนั่นหมายความว่าทุกวินาทีครับเราสามารถจับสัญญาณตรงนี้ได้ทันที ครับอ่าได้ทันทีอันนี้ก็เป็นโปรแกรมใหม่ครับที่ที่จะมาแนะนำกับทุกท่านเลยผมมอง
อืม อ๋อ
ผมมองเห็นเทคโนโลยีที่มันก้าวขึ้นมาทันนะครับผมในตลาดณปัจจุบันครับก็เลยมาแนะนำให้กับทุกท่านครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ เพิ่มครับหลังจากที่เราดูเทคนิคแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมันมัน จากเดิมที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นับ เจ็ดสิบ สามสิบ มันกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ได้ครับมันกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม